เอิงเงอชาเอิงเอยเอิงเงอชาเอิงเอยสวัสดีทุกทุกท่าน ท่านคณะอาจารย์ทั้งหญิงชาย พวกเราทุกคนตำบลพายชุมพลสุดแสนดีใจ มาพูดถึงโครงการดีๆ มาพูดถึงโครงการดีๆ U2T 1 ปีที่ทำมาไง เริ่มต้นนวดหน้าโดยฝ่าเท้า เอ้า นวดฝ่าเท้าเฉยๆก็ได้ ต่อไปมีมากมายหลายอย่าง ต่อไปมีมากมายหลายอย่างผลิตภัณฑ์จากฟางกับสมุนไพร ต่อไปผลิตภัณฑ์ที่ระลึกพวกเราก็ฝึกทำได้ ต่อไปลูกประคบ ต่อไปนี่ลูกประคบ จบด้วยยาดมสมุนไพรอ้ออย่างสุดท้ายเม็ดดินเผา อย่างสุดท้ายละเม็ดดินเผา พวกเราเนี่ยก็ทำได้ ต้องขอบคุณโครงการดีๆ ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ ถ้าต่ออีก10 ปีพวกหนูจะดีใจเอชา เอชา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 หน่อยแม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจาก U2T ตำบลพลายชุมพลนะคะ ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมทั้งสิ้น 1 ปีนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เราได้จัดขึ้นภายในชุมชนนะคะ เริ่มต้นที่หมู่บ้านพลายชุมพลของเรานะคะตำบลพลายชุมพลของเรานะคะ มีทั้งหมด 5 หมู่บ้านนะคะ มีประชากรทั้งหมด 7,410 คนนะคะ และหมู่บ้านพลายชุมพลนะคะ เหมาะแก่การทำการเกษตร แล้วก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยค่ะนะคะ และส่วนของกิจกรรมที่เราไปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการนวดต่างๆนะคะ แล้วก็มีลูกประคบ มียาดมจากสมุนไพรและของที่ระลึกจากใบข้าวโพดนะคะ แล้วก็เป็นวัสดุปลูกเม็ดดินเผาด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะคะ แล้วก็เป็นครีมต่างๆ จากสมุนไพรฝางนะคะ การประเมินศักยภาพนะคะในชุมชนของเรานะคะ มีทั้งรัฐวิสาหกิจนะคะ มีทั้งกลุ่มชาวบ้านที่เป็นผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกลุ่มนวดแผนไทยอยู่แล้ว แล้วก็เอาทักษะเนี้ยเข้าไปต่อยอดค่ะ แล้วก็เพิ่มทักษะให้กับชาวบ้านนะคะ ได้ในหลาย ๆ กลุ่มนะคะ ประชากรในหมู่บ้านนะคะ ก็จะได้รับการฝึกทักษะอาชีพนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะใหม่ ๆ ที่เราเอาเข้าไปสอน ส่วนเรื่องการต่อยอดเป็นอาชีพเนี่ยเราจะทำในเฟสต่อไปนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะ ความต้องการพื้นฐาน 5 มิตินะคะ ด้านสุขภาพนะคะ การส่งเสริมนะคะ และพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ และก็มีการโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมสุขภาพประชาชนด้วยแพทย์แผนไทยค่ะ และมีโครงการดูแลผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางในเขตพื้นที่ตำบลนะคะ ส่วนด้านความเป็นอยู่นะคะ มีการส่งเสริมและพัฒนาระบบการจัดการขยะอย่างยั่งยืนค่ะ การสร้างแหล่งเรียนรู้ตามบริบทของชุมชน บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาระบบดูแลแบบประคับประคองนะคะ ส่วนด้านการศึกษานะคะ เป็นการสร้างเสริมและพัฒนาความสามารถของบุคคลส่วนท้องถิ่นด้านสื่อดิจิตอลค่ะ การส่งเสริมและพัฒนาทักษะการเรียนรู้และเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเอง และมีการสร้างแหล่งเรียนรู้นะคะ ตามบริบทบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และมีโครงการเฝ้าระวังส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัยนะคะ ด้านรายได้นะคะ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และยกระดับรายได้ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพลายชุมพลนะคะ ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจากทุนชุมชนของกลุ่มสตรีนะคะ การพัฒนาช่องทางการตลาดเพิ่มผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้มีหลากหลายมากขึ้น และการพัฒนาส่งเสริมทักษะการนวด และผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้นะคะในชุมชนของเรามีการจัดตั้งกลุ่มชมรมหมอนวดเท้า ได้รับการพัฒนาจากการที่เราเข้าไปฝึกอบรมทักษะการนวดเท้าเพิ่มเติม และการเพิ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาดมสมุนไพรเกี่ยวกับลูกประคบเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะมีชาวบ้านทั้งหมด 50 ครัวเรือนที่ได้มีชมรมนี้ขึ้นมานะคะ ชมรมนี้นะคะจะจัดตั้งที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลายชุมพลค่ะ แล้วก็มีกลุ่มวัสดุปลูกเม็ดดินเผาก็คือชาวบ้านจะรวมกลุ่มกันทำ กลุ่มตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราเนี่ยไปพัฒนาผลิตภัณฑ์เม็ดดินเผา และเพิ่มช่องทางการขาย และเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็คนที่สนใจ จากตำบลอื่นด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลลัพธ์เชิงสังคมนะคะ ก่อให้เกิดการเกื้อกูลกันของคนในชุมชน คนในชุมชนมีการพูดคุยกันมากขึ้น มาพบปะพบเจอกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ มีความสามัคคีกันมากขึ้น มาช่วยกันคิดและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้ไปส่งออกหรือเราจะขายในช่องทางไหนกันบ้าง ประชาชนในชุมชนก็จะมาพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ประชากรในชุมชนนะคะ มีทักษะและความรู้เกี่ยวกับ ทักษะต่างๆ ที่เราเอาเข้าไปพัฒนาให้นะคะ ต่อไปนะคะคือการพัฒนาพื้นที่โครงการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพของทุนชุมชนนะคะ เพื่อสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้ชุมชนนะคะมีความยั่งยืนมากขึ้น โดย เอา4ทักษะกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะไปส่งเสริมให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีความยั่งยืนและมั่นคงมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ